ทริปผมม้าผมใจกับเพื่อนสาว เมื่อเพื่อนสาวออกจากบ้านทั้งทีเราก็ต้องมีการปรับลุคเปลี่ยนลุคกันบ้าง ไม่ใช่ไรกูวิดีโอคอลกับมัน มันตัดผมม้า กูก็เลยตัดผมมาก็เป็นเพื่อนมันนะคะ ผมมาผมใจเป็นไงคะ มือคือประเด็นอะ กวดภัยจ๋ามาหลวงพ่อที่นี่เขาบอกว่าเออเหมือนใครที่แบบมี ไปสาปแช่งใครไว้หรือแบบ พูดอะไรหรือมีใครทำอะไรเราไว้อะไรเงี้ยโดยที่แบบเราไม่รู้ตัวแก มันจะถอนไปอะไรอย่างงี้เออมาถึงก็ต้องถ้ามาขอขมากรรมนะทุกคนต้องมาจัดชุดนะคะนะคะ เป็นดอกบัวห้าดอก ส่วนถ้ามาเป็นแบบขอพรก็อะไรก็ได้นะคะ มาถึงก็มาหยอดตู้นี้นะทุกคน
จุดเลยใช่ไหมคะ จุดเลย
ไปจุดเลยค่ะ ส่วนคนที่มาขอพรนะคะ ไม่ต้องตัดจัดชุดอะไรนะคะ เพราะแค่แค่หยอดตัง ตามกำลังศรัทธาแล้วก็ เอา ธูปสามดอกเทียนหนึ่งเล่มนะคะ ดอกไม้หนึ่งดอกมาสักการะนะคะ อันนี้คือพอมาถึงข้างในแล้วนะคะ ทุกคนต้องมาอ่านบทสวด สี่แผ่นนี้นะคะ นี่นะคะ พอเราอ่านครบทุกอันเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เอาดอกบัวไปใส่ตรงนั้น แล้วก็เอาเหรียญห้าบาทมาใส่ตรงนี้นะทุกคน ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีนะคะ บอกเลยว่าตอนอ่านนี่ขนลุกมาก
อะไรอย่างงี้ใช่ปะก็เลยรู้สึกว่า ทนทนไปเถอะมันมันแค่ความเจ็บปวดแค่นี้เองแบบเทียบกับแบบสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรที่เราทำกับเขาไว้สมัยก่อนเนาะ เอออะไรอย่างนั้นอ่ะมันเทียบกันไม่ได้เลยแบบ เจ็บตัวแค่นี้เองอะไรเงี้ยก็
อืมอืม
ก็ยอมทนจน จนจบเลย
อืม บอกเลยว่าใครไม่ได้มาลองด้วยตัวเองนะบอกเลยไม่ไม่รู้ ก็ เชื่อเถอะมาเถอะมันดี เออ ก็ให้ อนุโมทนาบุญเขาไปนะทุกคน ไปแล้ว หมดทริปวัดสุทัศน์ไปต่อใช่ไหมนะ
หมายถึงว่าแบบพอ
เห็นหน้าคนลอยมา
พอถึงบทที่อ่าขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคย แช่งใครต่อใครหรือใครแช่งเราอะไรเงี้ย
เออเออ
คนนั้นหน้าคนนั้นก็จะแบบโผล่ขึ้นมา แบบสิบปียี่สิบปีที่แล้วอะไรเงี้ย
แต่ก็จำได้เฉย
มันก็เป็นภาพนั้นขึ้นมาการกระทำหรือ ทั้งกายทั้งวาจาที่เราเคยพูดสมัยก่อนอ่ะมันย้อนกลับมาหมดเลยเป็นภาพเหตุการณ์อย่างเงี้ย
อืม ไม่เคยบอกกับจ๋าด้วยนะว่า ว่ามันจะเป็น feel นี้หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าพามาเลยนะทุกคน รักใครก็ให้พามาถอนบุญถอนกรรมถอนคำสาปเอานะ
แล้วต่อจากนี้อย่าไปสาปแช่งใครหรือไปสัญญาสาบานอะไรกับใครอีกนะ
คือบ่นก่นด่าก็ไม่ได้นะมึง แต่ว่าไม่ทันหรอกเดี๋ยวกูก็ค่อยมาใหม่เพราะกูรู้สึกว่ากูว่าบ่นก่นด่าตลอด
อืม
จบทริปบุญดีๆ
เดี๋ยวไปทำบาปกันต่อ
เดี๋ยวไปกินเหล้าต่อ